สวัสดีจ้าพบกับช่อง Meena lifestyle เนาะ วันนี้สนาพามาดู ต้นบัวบกเนาะ บัวบกโขดหรือบัวบกโคกที่เขากำลังฮิตกัน พอดีสนาไปได้หัวมันมาแล้วก็มาฝังดินเนาะ เขาแตกใหม่ตอนแรกเขาไม่มียอดดอกไง สวยงาม เดี๋ยวนี้ อีกหัวนึง สวยเนาะเพื่อนๆเนาะ เห็นเขาขายกันก็ พอดีว่าไปได้มาเนาะไปหาคุดได้มา ต้นมันอ่อนเนาะพอเราไปคุดมันก็หัก เอามาลงดินไว้มันแตกอย่างงาม เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นนึงเนาะ ต้นนี้จะแตกหลายกว่าเขา กี่ สามต้น หนึ่ง หนึ่งสองแล้วก็สาม สวยเพื่อนๆ นี่ก็เป็นอีกหย่อมหนึ่งเนาะจ้ะที่เพาะไว้ บัวบก เขาแตกสามหย่อมหนึ่งสองสาม กำลังแตก นี่หัวนี่อย่าง นี่ก็เป็นอีกหย่อมหนึ่งนะจ๊ะที่เพาะเอาไว้เนาะ นี่หัวใหญ่เขาจะแตกหน่อหนึ่ง สองสามสามหน่อหัวนี่ นี่อีกหน่อนึงพวกนี้ยังไม่แตกนี่ สามสี่หน่อนี่ยังไม่แตก หน่อเดียว หัวนี่เขียวๆใส่จะไม่ติด ตัวนี้ออกดอก ไปถ่ายดูดอกมาด้วยเพื่อน ดอกสีเหลือง ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยเด้อเพื่อนๆเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้า